ปุ๋ยเกล็ดพรีเมียมจากปุ๋ยไวกิ้งนะคะ สูตรใหม่เข้ามาแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นสูตรบำรุงผลผลิตแบบเน้นๆเลยค่ะ เป็นสูตร สิบห้า ห้า สาม สอง นะคะ ดูที่สูตรกันก่อนเลยโพแทสเซียมนะคะ สูงถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ช่วยสร้างแป้งสร้างน้ำตาลนะคะบำรุงผลผลิตให้คุณภาพดีน้ำหนักดีขายได้ราคาดีแน่นอนค่ะ ใช้ได้กับทุกพืชเลยนะคะ ช่วงเริ่มติดผลก็ฉีดพ่นสะสมอาหารช่วยเขานะคะ ซ้ำทุก เจ็ดถึงสิบ วันได้เลยค่ะ พามาดูเนื้อก่อนเลยนะคะนะเนื้อละเอียดมากๆค่ะ อัตราใช้นะคะก็ประมาณ ห้าถึงสิบ ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ ระบบน้ำใช้ได้นะคะ โดรนก็ใช้ได้ค่ะ ละลายน้ำได้ดีมากแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่มีตกตะกอนไม่อุดตันหัวฉีดแน่นอนค่ะ ใครสนใจก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ พร้อมส่งทั้ง ห้า สูตรเลย ของไม่มีขาดค่ะ สต็อกไว้ให้เต็มๆเลยนะคะ สูตรเร่งต้นนะคะ สามสิบห้า ห้า ก็ได้นะคะ หรือว่าตัวนี้สูตรสูง สามสองสิบหก ก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าจะเป็นสูตรเร่งดอกเร่งผลผลิตนะคะ ห้า ยี่ห้า สามห้า เราก็มีค่ะ ยี่สิบ เสมอตัวขายดีสุดก็ไม่เคยของขาดค่ะ มีครบทุกตัวจิ้มที่ตะกร้าได้เลยค่ะ